คันนี้สวยมากครับ จี ที โฟร์ ครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ฮะ จี ที โฟร์ นะครับ เห็นคันนี้มาจากสำนักจุ๊บเลยนะฮะ ณัฐพงษ์อันเกื้ออานนท์นะครับ แชมป์เอเชียหลายสมัยทีเดียวนะครับ
ภาพครับ
ได้ครับ นักลินครับ บนเทียนมณีครับ กับภูริลักษ์วงวันนะครับ อันนี้เป็นโตโยต้าซิลิก้า
นี้ขับหนึ่งขับสอง
อ๋อครับเครื่องล้อหน้าครับ ขับหน้า ขับหน้า แต่ก่อนนี่เครื่องตระกูล สาม เอส เนี่ยฮะ ก็มาจากซิลิก้าเลยนะครับ
มากมากเลยนะ
นะครับ นี่มาแล้วฮะ ฝุ่นติดท้ายมาเลยนะฮะ อันนี้ของ Celica ครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะฮะ นักลินกับ ภูริลักษ์นะครับ รถนี่ผลิตโดยลพบุรีนะฮะ จุ๊บลพบุรีทำรถไว้ให้ครับ นะฮะ อมนี่ผิวเขาโค้งมาสวยงามรถสวยด้วย นะฮะ ดึงเบรกมือล้อหลังหยุดเป็น นะฮะ ดึงล็อกตึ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 กเลยนะฮะ แล้วก็สปริงต่อ นะครับ นี่มานะฮะ ฝุ่นติดท้ายมาเลยนะฮะ อันนี้ของ Celica ครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะฮะ นักลินกับ ภูริลักษ์นะครับ นะฮะ อมนี่ผิวเขาโค้งมาสวยงามรถสวยด้วย นะฮะ ดึงเบรกมือล้อหลังหยุดเป็น นะฮะ ดึงล็อกตึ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 กเลยนะฮะ แล้วก็สปริงต่อ ครับ จุบล็อกเวลาครับ ยังยังยังหย่อหย่ออยู่ฮะ ต้องมาประมวลว่า section หนึ่งนะฮะ รวม สาม S